ไปอี้งั้นหรอ ฉันได้ยินเรื่องความขัดแย้งของนายกับหงเชียงเซิง เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว แต่อย่าคิดว่านายข้ามการฝึกฝนไปได้ แค่เพราะนายเอาชนะอาชีพคุณภาพสีแดง ผมก็แค่อยากทำการฝึกฝนเฉพาะทางมากขึ้นนะครับ ฮะ เฉพาะทางงั้นหรอ อะไร มันหมายความว่ายังไงกัน นายกำลังบอกว่ามีปัญหากับการฝึกวิธีของฉันงั้นหรอ กับการปรับสภาพร่างกาย การปรับสภาพร่างกายเป็นสิ่งจำเป็นของผู้ตื่นพลังเกือบทั้งหมด ดังนั้นการใช้ห้องแรงโน้มถ่วงจึงไม่ผิด แต่การวิ่งไปกลับเหมาะสำหรับอาชีพเช่น นักรบและนักฆ่าที่ต้องการความเร็วและการประสานงานเท่านั้น ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการมัน อาชีพเมจและอาชีพนักร่ายเวทมนต์เหมาะกับห้องธาตุมากกว่าเพื่อฝึกฝนการควบคุมพลังของธาตุของพวกเขา แต่ที่จริงแล้วเพราะคุณสมบัติและนิสัยส่วนตัวของทุกคนแตกต่างกัน จุดเน้นในการฝึกของพวกเขาก็ควรแตกต่างกันด้วย ไบอี้ ฟังดูเหมือนนายกำลังสอนอาจารย์ของนาย ว่าจะทำงานอย่างไรของเขาอย่างนั้นหรอ วิธีการฝึกที่เขากำลังอธิบายอยู่ เป็นวิธีเดียวกับคุณหยางตง เจ้าหน้าที่ฝึกจากกองกำลังเทพเจ้ากล่าวถึง แต่นั่นเพิ่งถูกค้นพบโดยเร็วๆนี้ ถ้าพ่อของฉันไม่ได้นำวิดีโอเทปกลับมา ฉันก็คงไม่รู้ คิดดูสิว่าทำไมไปอี้ถึงใช้วิธีเดียวกับชายคนนั้น เฮ้ไปอี้ ถึงแม้นายจะมีเหตุผล นายก็ควรคำนึงถึงความรู้สึกของอาจารย์มากกว่านี้นะ เขาเป็นผู้ฝึกที่มีอำนาจสูงสุดในโรงเรียนของเรา สำหรับนายที่จะพูดจาตรงๆแบบนั้น นี่ไบอี้ วิธีการที่นายพูดถึงมันน่าสนใจมาก เป็นอาจารย์ต่างหากที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกมากพอ เฮ้ย ขอบคุณพระเจ้า แต่มีนักเรียนมากเกินไปในโรงเรียน มันจะยากมากที่จะตอบสนองความต้องการเฉพาะของทุกคนในระยะสั้น พูดตรงๆ การจำลองการต่อสู้คือการแสดงการจบการศึกษาระดับมัธยมต้นของทุกคน ถ้าฉันทำพลาด มันอาจจะทำลายชีวิตทั้งหมดของนักเรียนได้ ในฐานะอาจารย์ การเลือกอนาคตให้นักเรียนหรือปล่อยให้พวกเขาเลือกด้วยตัวเอง ก็เป็นความลำบากใจอย่างใหญ่หลวงเช่นกัน แม้ว่าครอบครัวเดิมของฉันในชีวิตก่อนจะแย่มาก ฉันก็โชคดีพอที่จะได้พบครูดีๆ มีหลายคนที่ช่วยให้ฉันเติบโตโดยไม่บิดเบี้ยวมากเกินไป นี่ไปอี้ มาฝึกด้วยกันเถอะ ไม่ ฉันจะฝึกส่วนตัว แต่มันไม่เร็วกว่าหรอที่จะฝึกด้วยกัน ไม่ ฮะ นายปฏิเสธฉันเหรอ ใช่ เย่ นายทำให้ฉันมีความฮึกเหิมขึ้นแล้ว เฮ้อ ฉันคงอยู่ที่ก้นบึ้งอีกแล้ว ฉันขอหาที่ขี้เกียจได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ฉันคุ้นเคยกับอาชีพนักรบมากเกินไปแล้ว แต่ฉันก็ยังเป็นแค่มือใหม่กับวิชาเมจ การกดธาตุลบ สิบเปอร์เซ็นต์ และในช่วงเวลานี้ ฉันต้องเชี่ยวชาญให้มันเร็วที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ฉันยังต้องซ่อนไม้ตายของฉันไว้ก่อน ฉันไม่สามารถให้คนอื่นรู้ว่า ฉันสามารถรับอาชีพอื่นๆได้ การกดธาตุลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนนี้อยู่ภายใต้เขตอำนาจของเหล่าเทพเจ้า พวกเขาจะรู้การเคลื่อนไหวของเรา ถ้าฉันเปิดเผยมันเร็วเกินไป ฉันอาจจะกลายเป็นเป้าสำหรับคนพวกนั้น สำหรับเพื่อนร่วมชั้นพวกนี้ คงจะดีที่สุดที่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเขา การกดธาตุลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังเลิกเรียน เฮ้ ไปอี้ รอด้วย อืม สองคนนั้นกำลังตามฉันมางั้นหรอ อย่า อย่าเดินเร็วนักสิ ในชีวิตก่อนของฉัน สองคนนี้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันในโรงเรียนมัธยม เนื่องจากพวกเราทุกคนอยู่ที่ก้นบึ้งและถูกรังแก พวกเรามักจะไปเที่ยวด้วยกันหลังเลิกเรียน ฉันอยู่อันดับรองสุดท้ายของการประเมินนี้ ฉันพัฒนาขึ้นมากแล้ว ตอนนี้ฉันอยู่อันดับห้า แล้วนายล่ะ ฮ่าฮ่า พวกเราไม่มีใครได้ไปโรงเรียนมัธยมปลายหรอก นั่นเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเพียงช่วงเดียวของฉันในโรงเรียนมัธยม แต่ในชีวิตนี้เป้าหมายของฉันคือการแก้แค้น การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่ไร้ประโยชน์ อาจจะทำให้ฉันช้าลงได้ นอกจากนั้น ไอ้เจ้าแว่นนั่น ไอ้ไปอี้นั่นมันเป็นอะไรอีกแล้ว มันได้ไปคนเดียวเหมือนกับวันศุกร์เลย ฉันคิดว่าพวกเราสามคนจะไม่สามารถแยกออกกันได้นะ นี่นายไม่คิดหรอกเหรอว่าเขาแข็งแกร่งขึ้น หลังจากการตื่นพลัง เขาดูเหมือนจะมั่นใจมากขึ้น ทำไมคนที่ขี่จักรยานจะต้องรอคนที่กำลังเดินด้วยล่ะ เฮ้ ไอ้เจ้าแว่น นายลองไปตรวจปอดเมื่อมีเวลาบ้างนะ ฮะ อะไรวะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว นายรออยู่ที่นี่เพื่อกลับบ้านกับพวกเราใช่ไหม ไม่ พวกนายตามฉันไม่ทัน เฮ้ อะไรกันเนี่ย นายรออยู่ที่นี่เพื่อแค่เยาะเย้ยพวกเรางั้นหรอ ถ้าฉันไม่ได้ใช้พลังงานทั้งหมดไปกับการวิ่งไปกลับพวกนั้น ฉันคงทำรอบได้มากกว่านี้แล้ว นายทำได้แค่หกเซตใช่ไหม ราวกับว่านายทำได้มากกว่าฉันอย่างนั้นแหละ ในชีวิตก่อนของฉัน ระหว่างมัธยมปลาย ไอ้เจ้าแว่นนั่นถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคปอดอย่างกระทันหัน เขาลาหยุดเนื่องจากความเจ็บป่วยที่รุนแรงและเสียชีวิตไม่นานหลังจากนั้น แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันในชีวิตนี้ ฉันหวังว่านายจะมีสุขภาพที่ดี อย่างน้อยก็แค่นั้น หมอนั่นทำไมถึงกลายเป็นคนเย็นชาขึ้นมาทันที เขาช่างเป็นคนน่ารำคาญอะไรอย่างนี้ เขาเขาเปลี่ยนไปมากจริงๆ แต่ฉันยังรู้สึกเหมือน เขายังเป็นคนเดิม
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ